อันนี้เป็นหมูแดงที่แม่บ้านหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ สูตรหมูแดงของแม่บ้านนะคะ แม่บ้านก็จะใส่นมสดแล้วก็ ใส่น้ำผึ้งลงไปหมักกับ ซอสหอยนางรม แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ผงกระเทียม ผงผักชีลูกผักชีป่นนะคะ ก็ใส่กระเทียมไปใส่ พริกไทยดำนิดหน่อยค่ะ ก็สูตรธรรมดานะคะ แล้วสีแดงแม่บ้านหยด สีผสมอาหารลงไป หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ แล้วก็หมักไว้หนึ่งคืนนะคะ นมสดนะคะ ก็จะได้นุ่มๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปย่างกันนะคะ แม่บ้านจะย่างในหม้อนี้นะคะ เป็น air fryer นะคะ แล้วเราก็จะไปย่างกันนะคะ ก็จะใส่เข้าไปในเครื่องเขานะคะ แม่บ้านเซตไว้สองร้อยองศานะคะ ก็จะกดไว้สักประมาณสิบนาที เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาหมูแดงของแม่บ้านสุกเรียบร้อยค่ะ แม่บ้านใช้ไฟสองร้อยนะคะ แล้วก็ย่างไปประมาณยี่สิบนาที หม้อ air fryer เขาจะดีอย่างค่ะ คือเราไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรเลยนะคะ แล้วก็น้ำมันที่ออกมาจากเนื้อนะคะ เขาก็จะหยดลงไปในหม้อที่รองก้นข้างล่างนะคะ ก็จะดีไปอีกแบบค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปหั่นจัดจานกันนะคะ นี่คือหมูแดงของเรานะคะ เดี๋ยวมาหั่นกันนะคะ หั่นชิ้นหนาๆเลย เราทำกินเองนะ เนี่ยค่ะ ฉ่ำๆ หอมมากเลย น้ำผึ้งกับนมนะคะ ส่วนประกอบสำคัญ เนื้อนุ่มมาก ชุบ สีจะไม่แดงแปรดเหมือนที่เขาทำขายนะคะ เพราะว่าแม่บ้านไม่ได้ใส่เยอะนะคะ แม่บ้านใส่ สีแดงหยดไปหยดเดียวนะคะ แล้วก็แม่บ้านใส่น้ำผึ้งลงไปมันก็เลยไปกบกันทำให้เป็นสีนี้นะคะ แต่ รับประกันความอร่อยค่ะ หอมสุดๆ เดี๋ยวแม่บ้านหั่นเสร็จให้ดูอีกทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ แม่บ้านจะลวกบะหมี่นะคะ ก่อนจะลวกต้องคลี่บะหมี่ให้เป็นเส้นๆก่อนนะคะ ไม่งั้นเขาจะติดกันเป็นกระจุกแล้วก็จะไม่น่าทานนะคะ จะสุกไม่ทั่วถึงด้วยค่ะ พอเอาลงแล้วก็รีบเขี่ยๆนะคะ วิธีลวกบะหมี่ก็คือ ให้เส้นเขาใสก็พอนะคะ ถ้าเขาสุกแล้วเส้นเขาจะใสๆค่ะ อันนี้เป็นบะหมี่เหลืองบะหมี่ไข่ธรรมดานะคะ วิธีลวกบะหมี่นะคะ พอเขาสุกแล้วใช่ไหมคะ เราต้องเอาไปล้างน้ำเย็นก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งที่เขาเคลือบเส้นบะหมี่มาใช่ไหมคะ บางทีมันก็จะมีกลิ่นมีอะไรอะนะคะ แล้วมันจะเหนียวเหนียวอะค่ะ ต้องเป็นไปล้างให้เขาเส้นใสๆ แล้วก็ เขาจะได้เด้งหยุดความร้อนด้วยค่ะ เราตักดูอย่างนี้นะคะ เราจะเห็นว่าถ้าเส้นเขาใสเขาจะสุก นี่ก็ใกล้สุกแล้วนะคะ อันนี้เส้นของเราแม่บ้านก็ไปล้างมาแล้วนะคะ ก็จะได้เส้นประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้แม่บ้านจะใส่ อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ปรุงรสเขานิดนึงนะคะ จะได้มีรสชาติ แล้วก็อันนี้เป็นกระเทียมเจียวนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป เขาจะได้หอมๆ แล้วก็เส้นไม่ติดกันนะคะ กระเทียมเจียวเจียวเองค่ะ สีสวยมาก แล้วก็ใส่พริกไทย ขาวดำตามชอบนะคะ แล้วแต่เลย แม่บ้านจะปรุง เส้นไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงถ้วยจริง อุ้ย อันนี้ก็ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง แล้วก็ใส่เดี๋ยวนะ ชม อันนี้เป็นน้ำส้มพริกดอง ของน้ำเอ่อ น้ำส้มแอปเปิลนะคะ ไซเดอร์ ที่แม่บ้านเคยทำไว้นะคะ เพื่อนๆลองไปดูคลิปนะคะ นี่ก็จะ นี่ค่ะคน แล้วก็จะมาชิมดูให้เขาได้รสชาตินะคะ หอมมาก แอบใส่พริกให้เขานิดนึง อุ้ย ใส่ไม่เยอะนะคะ กลัวกินไม่ได้ เอาตะเกียบนี่แหละจิ้มพอ พอแล้ว แล้วก็คลุกๆไปนะคะ เส้นยาวมาก จะใช้ กรรไกรมาตัดก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านชิมเส้นก่อน อร่อยไหม ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะ นะคะ อร่อยละ ตัดเส้นนิดนึงนะ ยาวไป ใส่เส้นลงไปค่ะ ชุบ เอาให้กินรอบเดียวไม่ต้องมาขอแม่อีกเลย จุบโอ้ย โอ้ย โอ้ย ตาย ตาย แทนที่จะไปเอาที่หนีบมา หกไปเลอะหมดเลย ทั้งถ้วย เอามือนี่แหละ มือแม่นี่แหละ บ้านๆนะคะ อันไหนที่ดีก็จำไปใช้นะคะ อันไหนที่ทุเรศดูไม่ได้ น่าเกลียดก็ <laughs> อย่า อย่าเอาไปนะคะ ก็ดูเพื่อความจรรโลงแล้วกันนะคะ ใส่ เพราะว่าเป็นมื้อ มื้อแรกของเขา ตื่น ตื่นสาย เดี๋ยวไปเอาหมูมาใส่กันนะคะ นี่ค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปนิดนึง ต้นหอม ก็ใส่หมูนะคะ อันนี้เป็นหมูแดงที่เราหั่นตะกี้ค่ะ หมูแดงคำโตๆเลยนะคะ แผ่นหนาๆ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ใส่เยอะๆเลย ใส่เยอะๆเลย โอ้ย จะเคี้ยวได้ไหมเนาะ ลืมไป เขาใส่เหล็กดัดฟันเนี่ย ได้อยู่มั้งเนาะ พอละ เดี๋ยวใส่หอมอีกนิดนึง จะได้สวยๆเนาะ ชุบ เขาจะออกเหนียวๆนิดนึง เพราะว่าแม่บ้าน หมักกับน้ำผึ้งแล้วไปย่างกับน้ำผึ้งค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว บะหมี่หมูแดงของแม่บ้านค่ะ ง่ายๆค่ะ ทำเองสะอาดถูกหลักอนามัยค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ